7 ธันวาคม 1941 เช้าวันหนึ่งที่ดูเหมือนปกติในฮาวาย แต่แล้วโลกก็ต้องเปลี่ยนไปตลอดกาล กองทัพเรือสหรัฐอเมริกาที่ Pearlharbor ฐานทัพเรือหลักของอเมริกาในแปซิฟิก ไม่รู้เลยว่าอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า พวกเขากำลังจะถูกโจมตี ญี่ปุ่นส่งเครื่องบินรบกว่า 350 ลำ บินข้ามมหาสมุทรเงียบๆ เป้าหมายเดียวของพวกเขา ทำลายกองเรืออเมริกา เวลา 7.55 นาทีเสียงระเบิดดังสนั่น เรือรบ USS Arizona ถูกโจมตีอย่างจัง น้ำมันและกระสุนระเบิดพุ่งขึ้นฟ้า ในเวลาไม่กี่ชั่วโมง เรือรบอเมริกาหลายลำถูกทำลาย กองทัพสูญเสียเครื่องบินกว่า 300 ลำ และมีทหารเสียชีวิตกว่า 2,400 นาย เช้าวันถัดมาประธานาธิบดีแฟรงกินดีรูสเวลต์อ่านคำแถลงการประกาศสงครามต่อญี่ปุ่นทำให้อเมริกาเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่ 2 อย่างเป็นทางการ นี่คือการโจมตีที่เปลี่ยนแปลงโลก ญี่ปุ่นคิดว่าทำให้อเมริกาหวาดกลัว แต่ที่จริงแล้วพวกเขากำลังปลุกยักษ์ให้ตื่น คุณคิดว่าถ้า Pearlharbor ไม่ถูกโจมตี อเมริกาจะเข้าร่วมสงครามหรือไม่?